สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นดวงรายวันดวงประจำวันที่ 5 มีนาคมพุทธศักราช 2567 นะครับเป็นดวงของผู้เกิด ทั้ง 7 วันเกิดนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซีทั้งสำรับ 78 ใบครบของทุกๆวันเกิดนะครับถ้าหากว่าดวงของแต่ละวันเกิดดีพอๆกันนะครับก็มีสิทธิ์ในการเปิดไพ่ดีๆเหมือนกันได้เช่นกันนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะครับว่าเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดคำพยากรณ์ก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับอะไรถ้าไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับมาดูกันนะครับว่าดวงของแต่ละวันเกิดในวันที่ 5 มีนาคมนี้จะเป็นแบบใดบ้างนะครับ ผู้เกิดวันอาทิตย์นะครับดวงของท่านในวันนี้4เหรียญนะครับโดยแองแมนและก็อัศวินถือเหรียญนะครับวันนี้ชาววันอาทิตย์นั้นอาจจะมีความนิ่งนะครับแต่ว่าการนิ่งนั้นก็เป็นความนิ่งที่อย่างมีคุณค่าเน้นอย่างนิ่งอย่างมั่นคงนะครับอาจจะทำให้ท่านมีการรอคอยอะไรบางสถานการณ์นะครับแต่การ ที่ท่านรอคอยนั้นทำให้ท่านได้ครุ่นคิดหลายๆรูปแบบนะครับแล้วก็จะพบเส้นทางที่ดีๆในการที่จะเดินหน้าไปสู่ความเติบโตความสำเร็จอย่างมีคุณค่าได้ในทิศทางที่ดีนะครับหรือบางคนนั้นในช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงของการคิดไตร่ตรองอยู่นะครับในการที่จะนำเงินมาลงทุนในเรื่องเกี่ยวกับกิจการธุรกิจของท่านนะครับแต่อาจจะอยู่ในช่วงของการเซฟเงินทุนไว้ก่อนแต่อยู่ในช่วงของการคิดพิจารณาอยู่นะครับในการหาข้อมูลอะไรต่างก็ตามแต่นะครับเพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการที่จะตะลุยเดินหน้าไปกับการลงทุนต่อไปนะครับในเรื่องการเงินในวันนี้นะครับชาววันอาทิตย์การเงินก็มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับเป็นผู้ที่มีสี่เหรียญก็ถือว่าการเงินที่มั่นคงนะครับแล้วก็เดินหน้าต่อไปกับรายได้รายรับในทิศทางที่ดีที่มีเข้ามานะครับบางคนอาจจะมีการรอคอยบ้างในเรื่องของเงินทุน หรือเงินก้อนบางอย่างนะครับที่มีการรอคอยบางคนก็จะมีการรอสินเชื่ออะไรอยู่นะครับแต่ว่าการเงินก็ที่ใช้จ่ายก็มีความคล่องตัวในทิศทางที่ดีนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับคนโสดบางท่านก็ยังหวงแหนในความเป็นโสดอยู่นะครับอยากอยู่กับการสร้างงานสร้างเงินมากกว่านะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นั้นแม้จะต้องอาศัยในเรื่องของอดทนบ้างก็ตามนะครับในความรักความสัมพันธ์แต่ก็มีคุณค่ากันในทิศทางที่ดีแม้จะมีอาการหึงหวงหวงแหนในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับแต่ก็ดูแลเอาใจใส่อย่างมีคุณค่าในทิศทางที่ดีนะครับ ส่วน ไพ่ใต้สำรับในวันนี้นะครับ1ดาบนะครับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองแต่อาจจะมีบ้างในช่วงปัญหาแรกๆของการเริ่มต้นนะครับแต่ก็สามารถที่จะคลุยทางได้ในทิศทางที่ดีนะครับด้วยพลังความรู้ด้วยความสามารถด้วยความฉลาดของ ชาววันอาทิตย์เองด้วยประสบการณ์ต่างๆนะครับก็จะทำให้ได้มีพลังสดใสและก็เริ่มต้นกับสิ่งดีๆที่จะเดินก้าวไปข้างหน้าด้วยความเบิกบานนะครับตั้ง The Magician นะครับผู้รู้ผู้ฉลาดนะครับความเบิกบานใจนะครับ The Fool และก็เริ่มต้นอะไรที่ดีๆยังมีคุณค่าไปสู่ความสำเร็จต่อไปในอนาคตในทิศทางที่ดีนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์ก็มี 4 1 2 1 2 1 นะครับก็ขอชาววันอาทิตย์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับดวงของท่านในวันนี้4ไม้เท้านะครับแล้วก็เซเว่นถือไม้เท้าแล้วก็10เหรียญนะครับการงานธุรกิจของชาววันจันทร์ก็มีความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีความมั่นคงอยู่แล้วแต่ท่านก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะครับในการที่จะมีพลังมี passion ที่ดีในการที่จะตะลุยต่อไปนะครับที่จะเดินหน้าไปสู่ความเติบโตมากยิ่งขึ้นมีไอเดียใหม่ๆก็มาได้เรียนรู้ได้อบรมสัมมนาอะไรเพิ่มเติมได้ไปศึกษางานนอกพื้นที่เข้ามานะครับแล้วก็มาเสริมศักยภาพในเรื่องของการงานธุรกิจนั้นให้มีความมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นมีความเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นนะครับจะทำอะไรก็เกิดความสำเร็จได้อุปสรรคปัญหานะครับด้วยความเป็น10เหรียญนะครับที่นำมาซึ่งความสำเร็จความเติบโตได้ในทิศทางที่ดีนะครับส่วนในเรื่องของการเงินนั้นของชาววันจันทร์นะครับก็มีความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับบางคนก็มีโอกาสได้เงินก้อนโตๆก้อนใหญ่ๆมาอาจจะเป็นเกี่ยวกับโชคลาภก็ได้นะครับ10เหรียญหรือบางคนก็เกี่ยวกับชิ้นงานอะไรที่มันสร้างผลกำไรมากมายอย่าง ธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับที่มีผลกำไรมากมายหรือใครที่เป็นนายหน้าอะไรก็ตามนะครับที่นำเสนอขายออกไปได้แล้วก็มีผลกำไรผลนายค่านายหน้าในทิศทางที่ดีนะครับวันนี้บางคนอาจจะมีในเรื่องของเกี่ยวกับใช้จ่ายเงินอาจจะมากสักนิดหนึ่งนะครับบางคนนั้นอาจจะมีการ จัดเตรียมหรือมีการแสวงหาในการซื้อบ้านซื้อที่อะไรเข้ามานะครับหรือไม่ก็บางทีอาจจะใช้เงินมากกับการซื้อของที่มาไว้ใช้บำรุงความสุขในครอบครัวนะครับก็จะค่อนข้างใช้เงินเยอะแต่ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าใช้เงินเกี่ยวกับการซื้อสิ่งของหรือพื้นที่หรือบ้านนะครับก็เป็นการสร้างทรัพย์สินนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นคนที่โสดอยู่นะครับส่วนมากก็จะอยู่กับครอบครัวด้วยความสุขเบิกบานดีนะครับอาจจะไม่โหยหาในเรื่องของความรักนะครับทั้ง4ไม้เท้าและทั้ง10เหรียญนะครับก็อยู่กับครอบครัวญาติพ่อแม่พี่น้องด้วยความสุขเบิกบานดีนะครับจึงไม่ ขาดแคลนในเรื่องของความรักแม้จะไม่มีก็ตามนะครับส่วนบางคนนั้นอาจจะมีการพบรักเกิดขึ้นได้นะครับที่มีการเดินทางเกิดขึ้นในวันนี้นะครับและอาจจะไปพบกับคนต่างถิ่นที่อาจจะเข้ามาสร้างความสัมพันธ์และก็พัฒนาต่อไป ที่จะไปสู่ของการเป็นครอบครัวในอนาคตได้เช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับก็มีความมั่นคงดีนะครับดูแลใจใส่ในความรักความสัมพันธ์มีความสุขมีความมั่นคง ที่ดีนะครับทั้ง4ไม้เท้าทั้ง10เหรียญนะครับก็ถือว่ามีความอบอุ่นนะครับพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีที่ดูแลใจใส่กันมีพลังในการที่จะเสริมความรู้สึกดีๆก็ว่ากันบางคู่บางท่านก็จะมีการนำพากันไปท่องเที่ยวเกิดขึ้นได้เช่นกันเพื่อเติมพลังแห่งความสุขให้มากยิ่งขึ้นนะครับส่วนไพ่ไทยสำรับนะครับสามไม้เท้าการรุกคืบหน้านะครับการไม่อยู่นิ่งนะครับก็คือแม้จะมีความมั่นคงอยู่แล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปให้เติบโตรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นให้กว้างขวางขยายอาณาเขตออกไปมากยิ่งขึ้นนะครับก็ทุ่มเททั้งพลังกายพลังใจนะครับแม้จะมีอะไรเข้ามาสร้างความรู้สึกให้เฟลๆบ้างก็ตามแต่ก็พร้อมที่จะตะลุยเดินหน้าต่อไปด้วยความใส่ใจนะครับ จาริออดนะครับทุ่มเทแม้จะมีความรู้สึก เฟลๆไปบ้างบางช่วงนะครับแต่ก็ไม่ได้ละเลยนะครับพลังแห่งความ รู้สึกดีๆก็ทำให้ตะลุยเดินหน้าต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันจันทร์ก็มี4 1 2 1 0 3นะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับดวงของท่านในวันนี้นะครับเดอะฟูนะครับอัศวินถือดาบแล้วก็ราชาถือดาบนะครับวันนี้ชาววันอังคารนั้นก็มีพลังสดใสเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีบางสถานการณ์ที่อาจจะมีหงุดหงิดบ้างอะไรก็ตามนะครับแต่ก็สามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ด้วยเหตุด้วยผลในทิศทางที่ดีนะครับก็ทำให้เดินหน้าต่อไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จได้ในทิศทางที่ง่ายดายที่ดีนะครับไปสู่กองความรุ่งเรืองต่อไปดังที่เป้าหมายต้องการนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินในวันนี้นะครับก็ให้ระมัดระวังนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านก็มีคุณภาพอยู่แล้วในการบริหารการเงินนะครับด้วยความเป็นราชาถือดาบนะครับก็พร้อมที่จะจัดการควบคุมสถานการณ์การเงินให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัยนะครับแม้ท่านจะเป็นผู้ที่อาจจะชอบใช้ชอบจ่ายที่บางทีก็ลืมคิดหน้าคิดหลังนะครับแต่ว่าด้วย วันนี้ท่านอาจจะมีสติมากยิ่งขึ้นนะครับไม่มีอารมณ์เข้ามานะครับมีการควบคุมสภาวะทางการเงินที่เข้ามานั้นให้อยู่ในการดูแลการใช้จ่ายที่ดีที่ถูกต้องนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้คนโสดบางคนก็ยังต้องโสดต่อไปนะครับอยากจะเผชิญหน้ากับการผจญภัยเพียงลำพังคนเดียวยังไม่อยากมีข้อผูกมัดใดๆเข้ามานะครับส่วนบางคนนั้นนะครับแม้จะมีการตั้งอีโก้ไว้สูงความแปลงไว้เยอะก็ตามนะครับแต่บางทีการเดินทาง ก็จะทำให้พบความรักเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับที่อาจจะมีเข้ามาถ้าพิจารณาแล้วรักที่ดีๆก็จะเปิดเส้นทางให้ความรักเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับแม้จะมีบางสถานการณ์เข้ามาทำให้หงุดหงิด อุ่นงันพลันเล่นบ้างก็ตามนะครับ ก็จะมีการควบคุมด้วย เหตุด้วยผลในทิศทางที่ดีนะครับก็ทำให้ความรักนั้นเดินหน้าต่อไปด้วยความสดใสได้ในทิศทางที่ดีนะครับส่วนไพ่ใต้สำรับในวันนี้นะครับ4เหรียญนะครับ ความมั่นคงนะครับที่แม้นความนิ่งตัวก็ตามนะครับแต่ก็มีนิ่งตัวอย่างมีคุณค่าในทิศทางที่ดีที่จะนำมาซึ่งความเติบโตความสุขอะไรที่มันยังคลุมเครือไม่เกิดความสว่างนะครับก็จะมีพลังในการที่จะคลี่คลายสถานการณ์เหล่านั้นให้ไปสู่ความสว่างกระจ่างแจ้งได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จความสุขนะครับ10ถ้วยนะครับสถานการณ์อะไรก็ตามที่ยังคลุมเครืออยู่นะครับก็มีพลัง passion ที่ดีในการที่จะเดินหน้าเพื่อไปสู่กองความรุ่งเรืองนะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคารก็มี0 1 2 1 4 4นะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับดวงของท่านในวันนี้5ถ้วยนะครับและก็5ดาบแล้วก็ราชินีถือดาบนะครับวันนี้ชาววันพุธกลางวันนั้นก็จะนำบทเรียนหรือแนวทางที่ผ่านมานะครับมาเป็นแนวปฏิบัติได้ในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่เคยไม่สมหวังอะไรที่เคยล้มเหลวนะครับหรืออะไรที่ทำให้เสียความรู้สึกนั้นก็จะทำให้ท่านนั้น ยุติปัญหาเหล่านั้นได้ในทิศทางที่ดีและพร้อมที่จะนำมาแก้ไขเพื่อพัฒนาต่อไปนะครับและพร้อมที่จะรับในแนวของความคิดเห็นแนวทางของผู้อื่นเข้ามาประยุกต์ เข้ากับ ความคิดความเชื่อมั่นของตัวเองนะครับก็เรียกว่ามีความยืดหยุ่นก็ทำให้ท่านนั้นที่จะพุ่งเป้าไปสู่ข้างหน้าในความสำเร็จในเรื่องของการงานธุรกิจต่อไปได้ในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่เป็น ภาวะทางสงครามในเรื่องการงานหรือธุรกิจนั้นก็จะยุติวางมือลงได้ในทิศทางที่ดีนะครับส่วนในเรื่องของการเงินในวันนี้นะครับ การเงินที่บางคนอาจจะมีปัญหาทางการเงินที่ผ่านมานะครับกับการบริหารการเงินที่ล้มเหลวบางทีก็จะทำให้ท่านนั้นใคร่ครวญด้วยความรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะครับมีการวางระบบระเบียบทางการเงินที่รัดกุมมากกว่าเดิมนะครับเพื่อให้มีความปลอดภัยในสภาวะทางการเงินเพื่อที่จะเดินไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นนะครับบางคนก็อยู่ในสภาวะของการคิดกับสถานการณ์ของความผิดหวังที่ผ่านมานะครับส่วนบางคนนั้นคนโสดนะครับบางทีก็อยากจะมีรักแต่ว่าบางทีก็ไปเจอใครก็มีแต่คนสายหน้านี้นะครับก็ยังไม่เกิดความรักขึ้นก็ยังต้องโสดต่อไปส่วนบางคนก็ยังตั้งกำแพงอยู่นะครับยังไม่เปิดช่องว่างสักเท่าไหร่นะครับที่จะให้มีรักเข้ามาแม้นจะมีรักเข้ามาให้พิจารณาก็ตามนะครับแต่ก็ใคร่ครวญอย่างรอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจมอบรับรักเข้ามานะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับถ้าความรักของคู่ใดที่มีปัญหาในความรักความสัมพันธ์ทำให้เสียความรู้สึกนะครับสภาวะนั้นก็จะมีการจบสิ้นลงวางมือลงนะครับแล้วก็มาหาผ่อนปลนกันและก็ยืดหยุ่นเข้าหากันนะครับปรับความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีด้วยเหตุด้วยผลนะครับก็จะทำให้ความรักนั้นได้เดินหน้าต่อไปด้วยความ รู้สึกที่ดีๆต่อกันนะครับ ส่วนไพ่ท้ายสำรับในวันนี้3ดาบนะครับการรู้สึกที่ไม่ดีต่อจิตใจสักเท่าไหร่ที่อยากจะเข้ามาสะกิดให้กับชาววันพุธกลางวันต้องเจอนะครับอะไรสถานการณ์ที่มันยังคลุมเครือนะครับหรือความคิดอะไรที่บางทียังไม่ได้รับความกระจ่างขึ้นมานะครับแม้จะมีความคิดมากมายแต่ชาววันพุธก็จะพยายามในการทุ่มเทใส่ใจนะครับไปจดจ่ออยู่กับสถานการณ์เหล่านั้นเพื่อแก้สถานการณ์เหล่านั้นให้ออกจากความรู้สึกที่ไม่ดีให้เกิดขึ้นไปสู่กองความสดใสความสว่างต่อไปนะครับ The High Priestess นะครับความยังคลุมเครือไม่เกิดความสว่างขึ้นนะครับกับไอเดียหลายๆแบบนำมา ใช้นะครับแล้วก็ทุ่มเทเอาใจใส่เพื่อแก้สถานการณ์เหล่านั้นให้เกิดความสว่างสดใสต่อไปนะครับแล้วก็สามารถสร้างสิ่งที่ดีๆเริ่มต้นอะไรดีๆที่มีคุณค่าด้วยเมจิกเชียนนะครับที่จะนำมาซึ่ง ความ มีเติบโต เริ่มต้นใหม่ที่ดีๆที่มีคุณค่านะครับเลขนับไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับก็มี55133นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับดวงของท่านในวันนี้นะครับ6ไม้เท้าแล้วก็อัศวินถือไม้เท้าแล้วก็1เหรียญนะครับวันนี้ชาววันพุธกลางวันนะครับก็มีโอกาสอะไรดีๆ ชาววันพุธกลางคืนนะครับมีโอกาสดีๆกับการเริ่มต้นอะไรยังมีคุณค่าที่มีเข้ามา <coughs> ก็ไปครับ บางท่านอาจจะมีการเดินทางไปทำธุรกิจหรือไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในต่างพื้นที่เกิดขึ้นก็ได้นะครับซึ่งอาจจะต้องมีการเดินทางกันเกิดขึ้นในวันนี้นะครับเพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีคุณค่าและก็ไปสู่กองความเติบโตได้เช่นกันนะครับอาจจะไปทำธุรกิจในต่างถิ่นต่างพื้นที่และก็ได้รับชัยชนะได้ในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับมีพลังมี passion ที่ดีในการที่จะตะลุยพร้อมที่จะสู้นะครับและเกิดความสำเร็จเข้ามาในทิศทางที่ดีเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีเป็นที่ยอมรับของปวงประชาได้ในทิศทางที่ดีนะครับส่วนในเรื่องของการเงินในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับก็มีโอกาสนะครับกับเงินก้อนโตๆที่มีเข้ามา กับการมีโชคมีลาภด้วยสำหรับบางคนนะครับหรือไม่ก็อาจจะมีโครงการอะไรใหม่ๆ นะครับที่มีเข้ามาที่จะสร้างผลกำไรผลรายได้มากมายมหาศาลที่ให้เกิดกับชาววันพุธกลางคืนได้เช่นกันนะครับแม้บางท่านจะมีในเรื่องของรายจ่ายที่ต้องพยายามหาเงินเข้ามานะครับกันก็สามารถที่จะคลี่คลายและก็ได้รับชัยชนะที่จะดึงดูดเงินเข้ามาได้ด้วยความคล่องตัวในทิศทางที่ดีนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นนะครับคนโสดก็มีโอกาสพบรักเกิดขึ้นที่ดีๆได้เช่นกันในวันนี้นะครับโดยเฉพาะใครที่เดินทางนะครับก็มีโอกาสที่จะพบรักเข้ามาเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงนะครับที่จะมีการเริ่มต้นกับรักที่ดีๆที่จะพัฒนาต่อไปไปสู่ของการเป็นคู่รักเป็นคู่ชีวิตกันต่อไปได้ในอนาคตเช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับก็จะมีพลังที่ดีในการที่จะดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับอาจจะมีการมอบอะไรที่เป็นของขวัญของกำนันให้นะครับอาจจะเป็นเกี่ยวกับคำพูดความรู้สึกที่ดีๆการกระทำที่มีคุณค่าหรือบางทีก็มอบของขวัญของกำนันกับสิ่งของที่มีค่าให้กันในวันนี้นะครับหรือบางคนบางคู่นะครับอาจจะนำ พากันไปท่องเที่ยวนะครับเพื่อสร้างมอบโอกาสหรือเป็นของขวัญดีๆให้กับการจัดทริปที่มีคุณค่าขึ้นมานะครับก็สร้างพลังรักให้มั่นคงมากยิ่งขึ้นในทิศทางที่ดีนะครับส่วนไพ่ไส้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันพุธกลางคืนราชาถือถ้วยนะครับ พลังดีๆนะครับพลังแห่งความสมดุลหรือพลังเกื้อหนุนของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือผู้ที่เข้ามาให้คำแนะนำให้คำปรึกษาในทิศทางที่ดีนะครับหรือความสมดุลในทิศทางที่เหมาะสม นะครับโดยพลังแห่งความรู้พลังแห่งความ มั่นคงแข็งแรงนะครับแม้จะมีบางสถานการณ์ที่อาจจะทำให้รู้สึกไม่ค่อยสดชื่นสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็จะมีผู้มาชี้แนะนำทาง ในทิศทางที่ดีที่จะไปสู่ของความสดใสความเติบโตนะครับ The Hermit นะครับและก็ Strength นะครับความแข็งแรงแม้จะมีบางโอกาสนะครับที่อาจจะรู้สึกไม่ค่อยสดชื่นบ้างก็ตามนะครับแต่ก็สามารถที่จะเดินหน้าต่อไป ในทิศทางที่ดีนะครับเลขนับไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับก็มี1 1 2 6 และก็14นะครับก็ขออาจารย์วันพุธกลางคืนมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับดวงของท่านในวันนี้6ไม้เท้านะครับ Wheel of Fortune แล้วก็2ไม้เท้านะครับ การเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จความเติบโตชัยชนะได้ในทิศทางที่ดีของชาววันพฤหัสบดีนะครับใครที่มีการแข่งขันอะไรเอาไว้นะครับสอบแข่งขันในเรื่องของการที่จะเข้า ทำงานอะไรก็ตามนะครับก็จะรับชัยชนะเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับใครที่เตรียมการจะลงทุนทำธุรกิจอะไรนะครับก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปที่จะไปสู่กองความเติบโตรุ่งเรืองได้ในทิศทางที่ดีนะครับก็เป็นพลังดีๆในวันนี้ที่ให้กับชาววันพฤหัสบดีที่จะเติบโตต่อไปโชคชะตาหนุนส่งให้เจริญเติบโตยิ่งรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับส่วนในเรื่องการเงินในวันนี้นะครับการเงินก็เข้ามาด้วยความมั่นคงของชาววันพฤหัสบดีนะครับกับ Wheel of Fortune นั้นอาจจะได้เงินก้อนโตๆเข้ามาด้วยนะครับกับการมีโชคมีลาภหรือบางคนก็เกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกนะครับที่อาจจะมีเข้ามาได้ด้วยบางคนอาจจะมีการรอในเรื่องของเงินทุนมาร่วมหุ้นลงทุนนะครับก็จะเข้ามาสนับสนุนได้ในทิศทางที่ดีนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับ คนที่โสดก็ยังต้องโสดต่อไปสำหรับบางคนนะครับซึ่งบางทีก็เดินทางมา นานพอสมควรนะครับกับความเป็นโสดอยากจะมีรักแต่ก็ต้องเดินหน้าต่อไปกับความเป็นโสดนะครับแต่ว่าสักวันก็เกิดรักดีๆเข้ามาส่วนบางคนก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะเข้ามา สร้างความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้นะครับที่อาจจะไปพบใครจากการเดินทางนะครับไปพบในต่างพื้นที่ในที่ชุมชนสาธารณะก็ตามนะครับก็จะเกิดความรักความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาต่อไปให้เป็นความรักที่ดีๆได้นะครับที่มีเข้ามา ส่วนบางคนคนคบอยู่นะครับอาจจะมีการรอคอยในเรื่องของข้อความที่จะติดต่อเข้ามานะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์มีการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้คืบหน้าต่อไปเรื่อยๆในทิศทางที่ดีนะครับใส่ใจในความรักความสัมพันธ์ถ้าคู่ใดที่ก่อนหน้านี้มีความกระท่อนกระแท่นในความรักความสัมพันธ์นะครับก็จะมีการ พัฒนาดูแลใส่ใจเพื่อให้ความรักนั้นเดินหน้าไปสู่ชัยชนะของความเข้าใจซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีที่จะนำมาซึ่งความสุขนะครับไพ่ใต้สำรับในวันนี้นะครับ5ดาบนะครับอะไรที่เป็นสภาวะต่างสงครามให้กับชาววันพฤหัสบดีนั้นก็จะมีการยุติวางมือลงได้ในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่ทำให้ชะเง้อชะงักชะลออยู่นะครับก็จะมีการเดินหน้าต่อไปพลังดีๆก็จะเข้ามาปรับสมดุลให้เกิดขึ้นกับชาววันพฤหัสบดีนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหานั้นก็จะคลี่คลายออกไปนะครับตั้ง7ดาบนะครับการชะเง้อชะงักนะครับแล้วก็พลังที่ดีเข้ามาเติมเต็มนะครับด้วยการทุ่มเท นะครับทั้งสองมือสองเท้าแล้วก็ทำให้อุปสรรคปัญหาต่างๆนั้นออกไปได้ในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ชีวิตที่สดใสรุ่งเรืองรออยู่เบื้องหน้าในทิศทางที่ดีด้วยความเป็นเดอะซันนะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับก็มี6 1025นะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับดวงของท่านในวันนี้นะครับราชินีถือถ้วยนะครับแล้วก็10ดาบนะครับแล้วก็เดอะซันนะครับ วันนี้สถานการณ์ต่างๆนั้นก็เป็นสถานการณ์ที่เข้ามาสร้างความพึงพอใจให้กับชาววันศุกร์ในทิศทางที่ดีนะครับในเรื่องของธุรกิจการงานของท่านก็มี ความพึงพอใจกับสถานการณ์ที่ดูแลอยู่นะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหานั้นท่านจะคิดใคร่ครวญแล้วก็ตัดจบลงได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็ไปสู่ความสดใสความรุ่งเรืองต่อไปได้ในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตามท่านพร้อมที่จะดูแลด้วยความใส่ใจนะครับเพื่อคลี่คลายให้ออกจากสถานการณ์นั้นนะครับส่วนในเรื่องการเงินในวันนี้นะครับการเงินก็เข้ามาด้วยความพึงพอใจนะครับกับสถานการณ์การเงินนะครับไม่ได้ดิ้นรนให้เป็นปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะครับอะไรที่จะสร้างปัญหาทางการเงินนั้นก็จะมีการดูแลและก็ตัดจบนะครับและก็ไปสร้างพลังดีๆนะครับการเงินก็เข้ามาในทิศทางที่ดีบางคนก็มีโชคมีลาภเข้ามาด้วยในวันนี้นะครับกับเงินก้อนโตๆที่มีทั้งเรื่องโชคลาภเงินพลุกๆเข้ามานะครับหรือบางทีก็คนที่รักคนที่ เรารักคนที่รักเรานะครับอาจจะมีนำข่าวเรื่องการเงินดีๆเข้ามาให้เป็นที่พึงพอใจได้ด้วยในวันนี้นะครับ ส่วน ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับคนที่โสดบางคนก็อาจจะมีการคิดมีความรู้สึกพึงพอใจอยู่ในใจกับใครสักคนหนึ่งนะครับแต่ก็เก็บความรู้สึกไว้เท่านั้นเองนะครับยังไม่เปิดเผยอะไรออกมาส่วนบางคนนะครับก็วันนี้อาจจะมีจบสภาวะของความเป็นโสดได้เช่นกันนะครับที่อาจจะมีรักเข้ามาแล้วก็มี การพัฒนาต่อไปที่จะเป็นคู่รักดีๆต่อไปในอนาคตนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับแม้จะมีสถานการณ์อะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาก็ตามนะครับก็จะพร้อมที่จะแก้ไขและก็ตัดจบปัญหาเหล่านั้นให้จบสิ้นลงได้ในทิศทางที่ดีด้วยความใส่ใจด้วยการ รู้สึกที่ดีเข้าหากันนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการพัฒนาต่อไปในทิศทางที่ดีที่จะไปสู่ของความสุขมากกว่าเดิมที่เคยมีปัญหานะครับส่วนคู่ที่ไม่มีปัญหาอะไรความรักก็มีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับกับการใส่ใจดูแลด้วยความสุขเบิกบานบางคู่ก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์เข้ามาได้ด้วยนะครับใครที่รอคอยในเรื่องของการที่จะมีบุตรนะครับก็จะจบการรอคอยนั้นนะครับมีข่าวดีๆในการที่จะมีทายาทต่อไปนะครับ ส่วนไพ่ท้ายสำรับในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับไม้เท้านะครับความย้อนแย้งที่เข้ามาบางทีก็ทำให้ตัดสินใจยากนะครับที่ทำให้ชาววันศุกร์นั้นต้องใช้ดุลยพินิจพอสมควรแต่ก็สามารถที่จะปกป้องสถานการณ์เหล่านั้นให้ไปสู่กองความเติบโตต่อไปได้ในทิศทางที่ดีนะครับแม้นบางที ความคิดของตัวเองบางทีอาจจะคลี่คลายไม่ได้แต่ก็จะมีผู้เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลช่วยคิดช่วยตัดสินใจช่วยเป็นแนวทางให้ออกจากสถานการณ์นั้นได้ในทิศทางที่ดีนะครับยากต่อการตัดสินใจ2ดาบนะครับ2ดาบตัดสินใจยากแต่ก็พร้อมที่จะปกป้องนะครับเพื่อที่จะต่อสู้นะครับแล้วก็มีผู้ที่เข้ามาช่วยเกื้อกูลนะครับชี้แนะแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ให้ออกจากสภาวะปัญหานั้นได้ในทิศทางที่ดีนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับก็มี 1310195 นะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับดวงของท่านในวันนี้นะครับเดอะสตาร์นะครับแล้วก็7ดาบนะครับแล้วก็2เหรียญนะครับพลังเติมเต็มพลังปรับสมดุลนะครับเข้ามาเติมเต็มให้กับชาววันเสาร์ได้ในทิศทางที่ดีในวันนี้นะครับอะไรที่เป็นสถานการณ์ที่ทำให้มีการชะลอมีการชะเง้อชะงักนะครับทำให้มีการยืดเยื้ออยู่นะครับสถานการณ์เหล่านั้นก็จะได้รับการคลี่คลายออกไปนะครับแล้วก็เติมเต็มปรับสมดุลเข้ามาอย่างต่อเนื่องด้วยพลังที่ดีๆนะครับที่จะก้าวไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองพอสมควรที่ดีนะครับแต่ก็ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยพอสมควรนะครับที่ทำให้ชาววันเสาร์ต้องรับมือในวันนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นนะครับการเงินก็เข้ามาด้วยความคล่องตัวด้วยความสมดุลนะครับเงินลื่นไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องให้กับชาววันเสาร์ในทิศทางที่ดีนะครับแต่ก็ระมัดระวังนะครับ การสุ่มเสี่ยงเสียเงิน เสียทรัพย์สินที่อาจจะเข้ามาสอดแทรกในสภาวะความมั่นคงของชาววันเสาร์ได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นให้ใช้ความรอบคอบนะครับเจ็ดดาบที่เข้ามาสอดแทรกก็สภาวะของการเสี่ยงในการเสียเงินนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตั้งเกี่ยวกับความเผลอเรอของตัวเองหรือพวกลักเล็กขโมยน้อยอะไรก็ตามนะครับหรือใครที่จ้องจะก่อโกยผลประโยชน์หรือใครเข้ามาสร้างสถานการณ์อะไรที่จะเป็นการหลอกล่อให้ท่านสุ่มเสี่ยงเสียเงินได้เช่นกันอันนี้ก็ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษในวันนี้นะครับในเรื่องของการเงินนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ของใครที่มีปัญหานะครับที่ด้อยความสุขลงไปก็จะมีการปรับสมดุลขึ้นมาในทิศทางที่ดีมาเติมเต็มด้วยพลังดีๆนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับความสมดุลในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับส่วนใครที่เคยผิดหวังมาในเรื่องของความรักนะครับก็อยู่ในช่วงของการพักฟื้นจิตใจร่างกายนะครับปรับสมดุลสภาพสภาวะ ให้สู่ความสดใสเบิกบานต่อไปนะครับส่วนไพ่ไทยสำรับในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับ1ดาบการเริ่มต้นอะไรที่ไปสู่ของความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีปัญหาก็มากับการเริ่มต้นแรกๆก็ตามนะครับแต่ก็มีพลังมี passion มีจุดเป้าหมายแน่นอนนะครับในการที่จะพุ่งเป้าไปสู่ของความเติบโตความสำเร็จนะครับแต่ต้องเหน็ดต้องเหนื่อย พอสมควรนะครับแต่ก็สามารถที่จะไปสู่ของความเติบโตสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับพลังเป้าหมายชัดเจนนะครับที่จะพุ่งไปสู่ แต่ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะครับที่จะต้อง รับภาระนั้นนะครับแล้วก็พร้อมที่จะใส่ใจพัฒนาให้เกิดความสำเร็จเติบโตรุ่งเรืองได้ในทิศทางที่ดีที่มีคุณค่านะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับก็มี17721นะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ